อู้หมูผัดต้นหอมญี่ปุ่นครับ อู้ มะเขือเทศผัดไข่ ออกมาจากบ้านแต่เช้านะฮะตีห้าครึ่งภรรยาก็ต้องตื่นขึ้นมาทำอาหารให้ตั้งแต่ก่อนตีห้านะฮะ อืมอร่อย ใครชอบกินมะเขือเทศนะครับ ต้องรู้ว่าเมนูนี้อร่อยมากถ้ายิ่งใส่น้ำพริกมะแขว่นเนี่ย ก็จะยิ่งหอมมะแขว่นมากขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ หมูผัดต้นหอมยักษ์หรือว่าหอมญี่ปุ่นเนี่ยครับ อร่อย มะเขือเทศผัดไข่น้ำพริกมะแขว่น หมูผัดต้นหอมญี่ปุ่น ต้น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 รสมือเมียวันนี้อยู่กองไทยกับเป็นโตะฝีมือเมียสองเมนูในวันนี้ก็คือหมู ผัด ต้นหอมญี่ปุ่นกับมะเขือเทศผัดไข่ซึ่งมื้อนี้พิเศษกว่ามื้ออื่นๆนะวันนี้เราใส่น้ำพริกมะแขว่นลงไปด้วยนะครับเพิ่มรสชาติและกลิ่นของมะแขว่นอันหอมมีเอกลักษณ์
ขอใส่พริกมะแขว่น กับน้ำมันมะแขว่นลงไป ใส่น้ำปูลงไปนิดหนึ่งปรุงรส หอมหอมญี่ปุ่น
หอม ญี่ปุ่นหอมยักษ์หั่นเพิ่มสี
ใส่ไปเพิ่มสีสันนิดหน่อย
ต่อไป
มันจะถ่ายให้หมดวันนี้เลยเหรอ
ผัดเผือก
เราก็พูดนะหมายว่า
เช่นเคยออกมาจากบ้านแต่เช้านะฮะตีห้าครึ่งเพราะฉะนั้นภรรยาก็ต้องตื่นขึ้นมาทำอาหารให้ตั้งแต่ก่อนตีห้านะฮะ อื อืมอร่อย ใครชอบกินมะเขือเทศนะครับ ต้องรู้ว่าเมนูนี้อร่อยมากใครยังไม่เคยลองทำทำได้นะครับใครไม่มีน้ำพริกมะแขว่นไม่เป็นไรก็เป็น ผัดไข่ธรรมดาได้ แต่ว่าถ้ายิ่งใส่น้ำพริกมะแขว่นเนี่ย ก็จะยิ่งหอมมะแขว่นมากขึ้นนะครับ อร่อยมาก ส่วนอันนี้ หมูผัดต้นหอมยักษ์หรือว่าหอมญี่ปุ่นนี่ครับ อร่อย เมนูเราจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามวัตถุดิบที่เรามีนะครับแล้วก็ดัดแปลง เอาที่เราชอบ อย่างหมูชิ้นเนี่ยจริงๆเป็นหมูสำหรับชาบูนะฮะจากมื้อปาร์ตี้ เหลือมา เป็นหมูสดหมูหมักแล้วก็เอามาทำ จะได้ไม่ทิ้งวัตถุดิบ หอมญี่ปุ่นก็อร่อย อร่อยอร่อย ไม่มีต้นหอมญี่ปุ่นก็ไม่เป็นไรก็ใช้ผักอื่นๆเอาที่เราสะดวก บางคนเพิ่งเห็นคลิปนะครับแล้วก็สงสัยทำไมกินแต่กับไม่กินข้าว เพราะเราคือผู้กินกับ อืม รสมือเมียมื้อนี้ อร่อยสุดๆผู้กินกับ